พามาชมวัดสวยงามของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เรียกว่าวัดโนนสวรรค์นะครับ ก็จะมีเจดีย์ ที่สร้างด้วย หม้อไหนะครับ ประดับประดาด้วยหม้อหม้อไหโบราณ ก็งามอลังการงานสร้างนะครับ ตอนนี้จะเป็นพญาเต่านะครับ พญาเต่าตัวใหญ่ตัวยาว อันนี้ก็คือด้านหลังของพญาเต่านะครับ อันนี้เล็บเท้าพญาเต่า ส่วนด้านข้างก็จะเป็นราหูอมจันทร์นะครับ วัดโนนสวรรค์นะครับ พญาเต่าบนด้านหลังก็จะเป็น เจดีย์ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพญาเต่าเหมือนกันครับ ตอนนี้เรากำลังพามารับชม วัดโนนสวรรค์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เทพธารา เป็นวัดที่มีความสวยงามมากนะครับ ประติมากรรมปูนปั้น เป็นวัดที่สวยงามมากนะครับ วัดโนนสวรรค์จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโนนสวรรค์จังหวัดร้อยเอ็ดครับ พามาชมความงดงามของวัดสวยงาม สวยงามอลังการงานสร้างมากนะครับ